วัดหนองแวงพระอารามหลวงร่วมกับจังหวัดขอนแก่น จัดพิธีสวดมนต์ข้ามปี ถวายพระราชกุศล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และพิธีทำบุญตักบาตร เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันพุธที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ พระมหาธาตุแก่นนครอนุสรณ์สาธุชน วัดหนองแวงพระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ประกอบพิธีสวดมนต์ข้ามปี ถวายพระราชกุศล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และพิธีทำบุญตักบาตร เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าโดยมีพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์สามเณรวัดหนองแวงพระอารามหลวง นายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ประธานฝ่ายฆราวาส นางเนตรทิพย์เจริญวัย ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น จ่าเอกนาวีแสงฤทธิ์ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม รักษาราชการแทนวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นนายชินกรแก่นคง นายอำเภอเมืองขอนแก่น หัวหน้าส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปี ทั้งนี้ได้รับไฟพระฤกษ์และน้ำพระพุทธมนต์ประทานจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ในการประกอบพิธีสวดมนต์ ถวายพระราชกุศล และเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ แก่พุทธศาสนิกชน และเป็นสิริมงคลยิ่งของการเข้าสู่ศักราชใหม่ เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที เจ้าหน้าที่เชิญไฟพระฤกษ์และน้ำพระพุทธมนต์ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก นายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ถวายดอกไม้ธูปเทียนแพ เบื้องหน้าพระรูป สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประธานในพิธีจุดเครื่องทองน้อย เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และกล่าวรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและยืนสงบนิ่งถวายอาลัย เก้าสิบสาม วินาที
พระองค์ทรงเป็นดั่งแม่แห่งแผ่นดิน ผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา และพระปรีชาสามารถ ทรงอุทิศพระวรกาย พระสติปัญญา และพระและพระราชหฤทัย ในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เคียงคู่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อทำรงไว้ซึ่งความผาสุกของปวงชนชาวไทย และความมั่นคงแห่งชาติไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชกรณียกิจด้านศิลปาชีพ การส่งเสริมอาชีพแก่ราษฎร การอนุรักษ์ผ้าไทย การบำรุงทรัพยากรธรรมชาติ และทรงมีพระปรีชาสามารถ ในงานประณีตศิลป์ทุกแขนง ทรงตระหนักในคุณค่าแห่งความงามของศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติ โดยทรงทำนุบำรุงศิลปะให้เป็นสมบัติแห่งแผ่นดินไทย ล้วนเป็นมรดกอันล้ำค่าที่พระองค์ได้ทรงสร้างไว้ ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล และพระราชฤทัยที่ทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรอย่างหาที่สุดมิได้ โดยทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทรงมีพระราชศรัทธา ในการปฏิบัติ พระองค์ทรงเป็นดังแสงแห่งความดีงาม ที่ส่องนำใจปวงชนชาวไทยตราบนิจนิรันดร์
จากนั้นนายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ต่อไฟพระฤกษ์ประธาน สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และถวายไฟพระฤกษ์และน้ำพระพุทธมนต์แด่ผู้เป็นประธานสงฆ์ เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล ประธานในพิธีและผู้ร่วมพิธีรับศีล เจ้าหน้าที่อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์นำผู้ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ นายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมแขกผู้มีเกียรติ ถวายปัจจัยไทยธรรม พระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น นำเจริญจิตตภาวนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล จากนั้นพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น กล่าวสัมโมทนียกถา พระสงฆ์อนุโมทนา ประธานฆราวาสกรวดน้ำรับพรเป็นเสร็จพิธีเจริญพระพุทธมนต์
ได้ฟังพระโอวาทจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช ท่าน ทรงพระประทานให้ พุทธศาสนิกชนทั่วโลกในปีใหม่นี้ ท่านไปเน้นหนักถึง ถึงคนดี คนดีตามแนวทางพุทธศาสนา มี พุทธศาสนสุภาษิตรับรองว่า นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูตเวทิตา ความเป็นผู้รู้จักบุญคุณของท่านผู้มีคุณ แล้วตอบแทน เป็นเครื่องหมายของคนดี แต่ประเทศไทย ของเรานั้นนับถือพระพุทธศาสนามา ตั้งแต่พอศสองร้อยสามสิบหก จนบัดนี้ เป็นเวลาถึง สองพันสามร้อย สามสิบสอง ปี พอถึงวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเวลา สองพันสามร้อย สามสิบสาม ปี ตามลำดับนับถือมา ไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดา ก็เน้นหนักในเรื่องของหลักธรรมเราจะอยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขกายสบายใจในชีวิต อันหลักๆที่บ่งบอกถึงคุณงามความดี ก็รู้จักบุญคุณของท่านผู้มีคุณ นับตั้งแต่ พระคุณของพ่อของแม่ท่านในชีวิตในกำเนิด ให้พวกเราได้เกิดมาอันนี้พวกที่หนึ่ง พวกที่สองก็ครูบาอาจารย์ ที่ได้อบรมสั่งสอนพวกเรามา พวกที่สามก็องค์พระมหากษัตริย์ที่ให้ความร่มเย็นเป็นสุข หลายๆครั้งหลวงพ่อก็ได้เปรียบเทียบ สถาบันของพระมหากษัตริย์เปรียบเทียบว่า ร่างกายของเราเนี่ยเหมือนประเทศชาติ หรือบุคคลในชาติ จิตใจเหมือนของเราก็เหมือนศาสนา องค์พระมหากษัตริย์ก็เหมือนกับเส้นประสาท ที่เชื่อมโยงให้ กายและจิตใจมีความสมานสามัคคีกัน แต่เพราะฉะนั้นเราจะ อยู่เย็นเป็นสุขได้ก็อาศัยร่มเงาบารมี ขององค์พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์อันที่สี่ก็พระพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้มีคุณูปการ หรืออุปการคุณ อันสำคัญที่สุดก็คือหลักธรรมที่ พระองค์ได้ค้นพบแล้วก็เผยแผ่ ศาสนาไป จนถึงขณะนี้เรามีความสุขร่มเย็น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแสดงออก รู้จักบุญคุณของท่านผู้มีคุณแต่ตาม พระดำริของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชอันนี้ ถือว่าเป็นพรอันประเสริฐทุกคน
และวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา เจ็ดนาฬิกา ณ บริเวณหน้าพระมหาธาตุแก่นนคร อนุสรณ์สาธุชน วัดหนองแวงพระอารามหลวง อำเภอเมืองขอนแก่น จัดพิธีทำบุญตักบาตร นำโดยพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น นำพระภิกษุสงฆ์สามเณรวัดหนองแวงพระอารามหลวง ออกรับบิณฑบาต โดยมีพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและปัจจัย เพื่อความเป็นสิริมงคล ในเช้าวันแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับข้าวสารอาหารแห้งที่พุทธศาสนิกชนนำมาตักบาตรในครั้งนี้ ทางวัดจะได้นำไปส่งต่อกองบุญช่วยเด็กยากไร้ ผู้ป่วย พิการ ต่อไป